สิ่งที่จะเกิดจากสงครามนิวเคลียร์หากมนุษย์ไม่ยับยั้งกิเลสความอยากในใจ การที่มนุษย์สร้างอาวุธสงครามขึ้นมาก็เพื่อเอามาใช้ไม่ใช่เอามาดูเล่นแต่สิ่งที่มนุษย์ลืมไปนั้นก็คือเราอยู่บนโลกใบเดียวกันหนึ่งประเทศที่จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ประเทศของตนก็จะพังพินาศย่อยยับตามไปด้วยในสงครามครั้งนี้ไม่มีผู้แพ้ผู้ชนะมีแต่คำว่าหายนะกันทั่วหน้าถ้ามนุษย์ยังไม่ฉลาดพอที่จะหยุดสงครามหลังจากสงครามโลกเกิดขึ้นแล้วภัยพิบัติใหญ่จะตามมานั้นคือน้ำล้างโลกคนที่รอดตายจะลำบากมากจะเริ่มนับศูนย์กันใหม่เพื่อสร้างยุคศรีวิไลรู้จักบาปบุญคุณโทษดำรงตนอยู่ในศีลธรรมกว่าวันนั้นจะมาถึงก็น้อยคนที่จะรอดตายความจริงข้อมูลในหนังมันก็เป็นจริง สิ่งที่น่าจะเกิดกับประเทศไทยหากเกิดสงครามนิวเคลียร์ขึ้นจริง 1. ภาคเหนือภาคอีสานหนาวตายจำนวนมากเพราะอุณหภูมิติดลบในหน้าหนาวเราไม่มีฮีตเตอร์และไม่ได้สร้างบ้านเรือนเผื่อไว้ 2. ภัยแล้งที่รุนแรงมากเพราะฝนหายไปมากกว่าครึ่งแม่น้ำโขงคงแห้งสนิท 3. ไร่นาสวนล่มทันทีปศุสัตว์ล้มตายเพราะอุณหภูมิลดลงมากไปจนเป็นคนละเขตภูมิอากาศ 4. ภาคใต้จะมีหน้าหนาวที่หนาวจัดไม่น่าจะมีน้ำเพียงพอสำหรับสวนปาล์ม 5. อาหารจะขาดแคลนไม่พอกินจะมีผู้คนอดตายจำนวนมาก 6. ประชากรโลกน่าจะตายในฤดูหนาวนิวเคลียร์หลายพันล้านคนเพราะไม่มีอาหารประเทศไทยก็น่าจะมีคนเหลือรอดไม่ถึงครึ่งประเทศ 7. เงินจะไม่มีค่าเลย 8. จะมีคนอพยพหนีหนาวตายจากทางเหนืออาจเกิดสงครามขนาดย่อม สำหรับการเอาตัวรอด 10 ข้อ 1. เตรียมอาหารน้ำสะอาดเพื่อหลบการร่วงหล่นที่มีกัมมันตภาพรังสีสูงอยู่แต่ในบ้านให้ได้สัก 2-3 เดือนหลังจากนั้นรังสีจะลดลงไปมากแล้ว 2. เตรียมอาหารน้ำให้พอกินระยะแรก 2 ปี 3. อพยพไปที่ที่ดินดีสามารถเพาะปลูกได้ไม่ใช่เขตแห้งแล้งและมีน้ำบาดาลภาคใต้ภาคตะวันออกมีโอกาสรอดสูงสุดเพราะฝนตกชุกที่สุด 4. เตรียมการเพาะปลูกพืชทนแล้งทนหนาวและเลี้ยงสัตว์ขนาดเล็ก 5. เตรียมระบบโซลาร์เซลล์ไว้ผลิตไฟฟ้าเพื่อมีไฟฟ้าใช้ปั๊มน้ำทำงาน 6. เตรียมยาเตรียมอุปกรณ์ช่างอะไหล่วัสดุจำเป็นไม่ต้องเก็บเงินไว้มากนักเพราะจะเฟ้อจนไร้ค่า 7. เปลี่ยนเงินที่เหลือเป็นทองคำ 8. สร้างพันธมิตรและชุมชนครอบครัวเดียวไม่มีทางรอดจากความป่าเถื่อนของยุคสมัยคุณต้องมีพรรคพวกและชุมชนที่ช่วยกัน 9. คุณอาจต้องติดอาวุธถ้ารัฐบาลยังไม่ล่มสลายคุณต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับนายทหารระดับสูง 10. อดทนต่อสู้ทั้งกายและใจให้ได้10 ปีถ้าใครก็ตามที่รอดมาได้ซึ่งคิดว่าทั้งโลกคงเหลือไม่ถึง100 ล้านคนบางทีอาจจะแค่หลักแสนพวกเขาก็จะมีหน้าที่สร้างโลกขึ้นมาใหม่ธรรมชาติคงใช้เวลาหลายร้อยปีกว่าจะเริ่มฟื้นตัวและนับพันปีกว่าพืชและสัตว์จะเริ่มกลับมาส่วนมนุษย์อย่างพวกเราน่าจะใช้เวลาหลายพันปีกว่าจะสร้างอารยธรรมกลับมาได้เหมือนเดิมจากปลายยุคน้ำแข็งมาถึงการสร้างกรุงโรมก็ 7,000 ปีคิดว่าประมาณนั้น ไม่ต้องถามว่าโลกจะเป็นยังไงจงถามตัวคุณเองว่าคุณเตรียมความพร้อมแล้วหรือยังเน้นย้ำว่าโลกเรากำลังเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ยุคโรคระบาดสงครามการเมืองสงครามโลกภัยพิบัติทางธรรมชาติอย่างแท้จริง ทำไมต้องสร้างศูนย์บนภูเขาสูง 2,000 กว่าเมตรก็เพราะท่านสั่งให้สร้างเป็นสถานที่หลบภัยสำหรับผู้มีบุญเคยทำร่วมกันมาตอนแรกก็ไม่เชื่อแต่ก็อดทนทำด้วยความทุกข์ยากลำบากพอมาถึงยุคนี้เลยเข้าใจในสิ่งที่ท่านรับสั่งหมดความสงสัยการที่ออกมาเตือนมาชักชวนในหลายท่านมันเป็นเหมือนดาบสองคมเพราะทราบดีว่าถ้าออกมาแล้วคนจะวิพากษ์วิจารณ์กันมากโดยเฉพาะคนที่ไม่เชื่อจะวิพากษ์วิจารณ์เสียหายอันนี้ทราบดี แต่ก็จำเป็นต้องออกมาเพราะอย่างน้อยเราก็ได้ออกมาพูดในสิ่งที่เรารู้ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นถ้ารอให้มันเกิดเหมือนแพแตกแล้วพากันฝึกหัดว่ายน้ำมันก็มีแต่พากันตายอย่างเดียว อย่าพากันบ้ากับโลกให้มันมากบ้าในลาภยศชื่อเสียงเงินทองกันให้มากของพวกนี้แม้จะมีมากมายแต่ถ้าอากาศอาหารสังคมมันเป็นโรคเป็นมลพิษสิ่งพวกนี้มันก็ไร้ความหมาย ดูตัวอย่างตอนนี้กรุงเทพมหานครก็อยู่กันแทบจะไม่ได้แล้ว เพราะไม่ว่าจะไปทางไหนก็มีแต่ภัยจากคน อาหาร อากาศ น้ำ ไฟ แล้วมันจะหนักขึ้นไปเรื่อยๆ จนต้องอพยพย้ายกัน อันนี้ไม่ใช่เรี่ยไรนะ เพราะต้องบอก ถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว มันก็จะไม่มีที่อยู่กัน สำนักท่านที่กำลังทรัพย์ ต้องการมาสร้างกุฏิเพื่อหลบภัย ปฏิบัติธรรม ทางศูนย์ก็ยินดี วันไหนที่ท่านไม่อยู่ คนรุ่นหลังก็สามารถมาใช้ได้ ตายไปแล้วก็ได้บุญ อย่าเสียดาย เพราะถึงเวลาเศรษฐกิจพัง เกิดภัยพิบัติ สงครามโลก เงินมันก็ไร้ค่า ผ้าผืนข้าวจาน มันยังมีค่ามากกว่าเงินทองกองเท่าภูเขา บางคนบอกว่าความตายเป็นเรื่องธรรมดา นี่จริงไม่เถียงท่าน แต่ถ้าท่านตายอย่างทรมาน ท่านก็ลงข้างล่าง นั่นก็คืออบายภูมิสี่ มีนรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน ถามว่าท่านอยากลงไปไหม ไม่ใช่ว่าตายแล้วจะสิ้นนะ ตายแต่ร่างกาย แต่จิตวิญญาณท่านไม่ตาย ท่านฝึกสติมาดีท่านจะพูดได้ แต่คนอื่นล่ะ เขาคิดได้แบบท่านหรือเปล่า ฉะนั้นอย่าเห็นแก่ตัว ช่วยได้เท่าที่จะช่วยนะ ท่านมาเตือนแล้ว อันนี้ก็อยู่ที่บุญของแต่ละคน เน้นนะ ต้องเป็นพื้นที่สูง 500 เมตรขึ้นไป และห่างจากแหล่งชุมชนแออัด เพราะถ้าอยู่ในชุมชนแออัด อย่างเช่นเมืองหลวง เมื่อถึงเวลาคนอดอยากหิวโหยขึ้นมา คนมันจะเห็นแก่ตัว ไม่ว่าท่านจะตุนเสบียงอาหาร น้ำยาไว้มากเท่าใด สุดท้ายจะเป็นภัยแก่ตัว เพราะจะโดนปล้น จี้ ฆ่า นี่แค่ยังชิม บางคนยังเห็นแก่ตัวกันขนาดนี้ ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆ คงนึกภาพกันออกนะ ฉะนั้นจงจำไว้ ถ้าจะตายขอเลือกตายอย่างสงบ นึกถึงพระพุทธเจ้าได้ นึกถึงคุณงามความดีได้ สามารถได้ยินเสียงสวดมนต์ แบบนี้ไปสวรรค์แน่นอน ไปแบบนี้ดี ไปแบบไม่ทรมาน สามารถต่อไปพระนิพพานได้ ถ้าคุณไม่เตรียมการล่วงหน้า ยังคงประมาทอยู่ ไม่มีใครช่วยคุณได้ ในช่วงที่เกิดภัยพิบัติ คุณจะได้ยินเสียงทุบกระจก เสียงปืน เสียงคนทะเลาะกัน หวีดร้องกันเพื่อเอาตัวรอด ดูตัวอย่างเช่นเมืองจีนในตอนนี้ สิ่งที่คุณเห็นทางสื่อ มันไม่ได้ครึ่งหนึ่งของเหตุการณ์จริงหรอกนะ ถ้าเกิดเหตุการณ์จริงคุณจะยังคิดยังไง คุณเคยฝึกสติมาดีแค่ไหน ถ้าคุณต้องเห็นคนตายต่อหน้าต่อตา เห็นญาติพี่น้องของคุณตาย เห็นผู้คนอดอยากหิวโหย ยังไงคุณก็ไปไม่รอด อย่าคิดว่าโลกจะสวยงามตลอดไป มันหมดยุคแล้ว ยุคนี้คือยุคกึ่งพุทธกาล ตามพุทธธรรมนาย ตรงพอดี ฉะนั้นคนที่ไม่ประมาทเท่านั้นคือผู้รอด ไม่ใช่คนที่หลงงมงายแบบโลกสวย อย่าลืมนะ ถ้าคุณตกนรกไปแล้ว มันขึ้นมายาก ตายอย่างสงบดีกว่า ยังไงก็ตายกันทุกคนเชื่อสิ ไม่ใช่กลัวตาย แต่เตรียมพร้อมสำหรับการตาย ไม่ใช่ตื่นตระหนก แต่ตระหนักต่างหาก ดังคำที่พระองค์ทรงตรัสไว้ก่อนพระปรินิพพาน ว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง เธอทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมเถิด ที่นี่คัดเฉพาะคนที่ไม่ประมาท คนที่ต้องการรักษาศีล ปฏิบัติธรรม อยู่อย่างเรียบง่าย เป็นครอบครัวเดียวกันเท่านั้น ถ้าท่านยังประมาทอยู่ อันนี้ถือว่าเป็นกรรมของท่าน ไม่มีใครช่วยได้ เงินทองส่งได้แค่โรงพยาบาล ลูกหลานส่งได้แค่เชิงตะกอน ท่านจะเอาอะไรไป ลองนึกดูว่าท่านจะเอาอะไรไป สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลบางส่วนของดร.สันศรีอัตธรรมรงค์มาณที่นี้ และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ